โลกนี้ล้วนมีสิ่งมากมาย ที่รอให้เราเข้าไปทุ่มเทและไขว่คว้า แต่หลายครั้งสิ่งที่ได้รับกลับมานั้น ก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับโอกาสบางอย่างที่ต้องเสียไป ยิ่งถ้าโอกาสนั้นคือการได้ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า และการได้มีส่วนในงานรับใช้ของพระองค์ ก็คงจะหาสิ่งใดมาทดแทนไม่ได้
พวกเรามาเชื่อพระเจ้าตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ได้รับการ ดูแลจากคริสตจักร ได้รับการสอนจากคริสตจักร เสริมสร้างจากคริสตจักร แล้วก็ได้รับความรักจาก พี่เลี้ยงพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักร แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักพระลักษณะของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เมื่อได้รู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นทำให้เราได้เติบโตมากยิ่งขึ้น เห็นว่าพระเจ้าเป็นความจริง ในชีวิตของเรา
เราได้ร้องเพลงพูดถึงพระเจ้าและนมัสการพระเจ้าแล้วก็ ซึ่งตอนนั้นก็คือ เราเหมือนกับ พระเจ้ามาแตะที่ใจของเราแล้วก็เราก็ร้องไห้รู้สึกว่าสัมผัสพระเจ้าว่าพระเจ้าอบอุ่นเป็นความรัก มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ณเวลานั้นมาก็เริ่มรู้สึกว่า เราอยากแสวงหาอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะคะก็ทำให้คือก็รู้อยู่ว่าตอนมัธยมเนี่ยคือครอบครัวก็ต่อต้านครอบครัวก็ไม่ยอมรับพระเจ้าอะไรเงี้ยก็ คือเหมือนกับว่าเราก็ยืนหยัดในการที่เราจะ ไปแสวงหาพระเจ้าในวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ไม่เคยขาดจนถึงวันนี้ที่เราดำเนินกับพระเจ้ามา10 กว่าปีอะไรเงี้ยก็รู้ว่าความผูกพันในพระเจ้า ในชีวิตของเรามากเกินกว่าที่เราจะ ปฏิเสธหรือว่าให้สิ่งอื่นมาทดแทนหรือว่าแทนที่พระเจ้าของเราได้อะไรเงี้ยก็ จุดนี้แหละทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่ม เมื่อย้ายมาอยู่ที่ชลบุรีก็มาผูกพันตัวในคริสตจักรอาณาจักรพระสิริชลบุรีก็เริ่มมีส่วนในการ รับใช้เท่าที่เราทำได้ในส่วนที่เราสามารถทำได้และพระเจ้าก็เพิ่มเติม ให้กับเรา มากขึ้นจนเราสามารถได้เป็นพรกับคนอื่นๆที่เราได้มีส่วนในการรับใช้ในการประกาศในการดูแลคน แล้วก็มีส่วนในการในทีมนมัสการนะคะ ก็เห็นสิ่งที่พระคุณพระเจ้า คือตั้งแต่รู้จักพระเจ้าจนถึงวันนี้รู้เลยว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ เป็นจุดเริ่มต้นของเราเป็นผู้ที่ให้ชีวิตเป็นผู้ที่ประทานชีวิตให้กับเราอะไรเงี้ยแล้วเราได้กลับมาหาพระเจ้าที่เป็นเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่รู้จักเราเป็นอย่างดี เราเลยกล้าให้ทั้งชีวิตกับพระเจ้า
แม้มีบางช่วงบางเวลาที่เราได้เริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่เนี่ยเรา ต้องการที่จะมี ธุรกิจส่วนตัวเพื่อที่จะเสริมสร้างครอบครัวของเราให้ ดีขึ้นเราก็ได้ ไปเรียนรู้ในการทำธุรกิจที่พัทยามาช่วงหนึ่งซึ่งเป็นช่วงที่เราเรียนรู้ในการทำงานใหม่ๆเริ่มต้นครอบครัวใหม่เนี่ย เป็นสิ่งที่ ยากสำหรับเรามาก แล้วก็
ต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว
การละกัน
เข้าหากันและกันแล้วก็เรียนรู้งานใหม่ด้วย ทำให้เราต้องพัฒนาอะไรหลายอย่าง แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ เราไปอยู่ที่พัทยาเนี่ย ทำให้เราได้ ไม่ได้รับใช้บางด้าน ด้านนมัสการ เรามาได้แค่วันอาทิตย์ แล้วก็วันแคร์ ซึ่งการรับใช้พระเจ้าของเราก็ หมายถึงว่า drop ลงไปเพราะเวลาเราไม่มีเพราะเราไปทุ่มกับ งานข้างนอกมาก จนไม่มีเวลา แต่ว่า ความรู้สึกตอนนั้นคือ ยังอยากรับใช้พระเจ้าอยู่นะ ซึ่งตอนนั้น มันไม่ปลดปล่อยเนาะ <laughs> มันไม่ปลดปล่อยที่ว่าโอ้เราทำงานเยอะทำอะไรเยอะแต่ว่า งานรับใช้พระเจ้าเราไม่เต็มที่คืออยากมาเต็มที่มากกว่านี้ มีพี่น้องมาหนุนใจเราก็ใจเราอยากไปแล้วนะใจเราอยากรับใช้พระเจ้า ก็เลยแบบทำยังไงดีก็อธิษฐานกับพระเจ้านะ พระเจ้าถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยถ้าเราทำงานอย่างเงี้ย เรามีเวลาแค่เนี้ย ให้พระเจ้าปลดปล่อยได้ไหม ให้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ได้ที่ทำให้เราได้ ปลดปล่อยให้เราได้รับใช้พระเจ้า แล้วพระเจ้าก็อวยพรเรา พระเจ้าก็นำเราจริงๆ ทำให้เรา ปรับชีวิตก็คือว่า ใจของเราอ่ะเลือกเข้ามาหาพระเจ้าเรารู้ว่าจุดเริ่มต้นของการอวยพรจุดเริ่มต้นของชีวิตของเราทั้งหมด เรารู้ว่าเริ่มต้นจากพระเจ้า พอเริ่มต้นจากพระเจ้า เราก็กลับเข้ามาหาพระเจ้า เราเปลี่ยนใหม่ <laughs> ครอบครัวของเราเปลี่ยนใหม่กลับเข้ามาแสวงหาพระเจ้ากลับมารับใช้พระเจ้ากลับเข้ามาผูกพันที่คริสตจักรเหมือนเดิม สักช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเป็นอะไรที่ดีมากเราได้รับโอกาส จาก เพื่อนผู้รับใช้จากผู้นำจากพี่เลี้ยง ในการเข้ามาแสวงหาพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าเหมือนเดิม และสิ่งที่สำคัญคือ พระเจ้ากลับอวยพรเรามากยิ่งกว่าเดิมโดยทำธุรกิจของเราเองซึ่งพระเจ้าก็อวยพรมากจนเราแปลกใจว่าอ๋อนี่แหละคือ เมื่อเรายิ่งแสวงหาพระเจ้ากลับเข้ามาหาพระเจ้ามาผูกพันที่คริสตจักร ได้รับการเสริมสร้างจากคริสตจักรทำให้เรามีความมั่นคงมากขึ้น มั่นคงในพระเจ้าและพระเจ้าอวยพรเรานะครับ ให้เราสามารถที่จะ ทำงานธุรกิจส่วนตัว ใช้เวลาเหมือนเดิม มีเวลามากขึ้นด้วยแล้วมีเวลาในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นด้วยมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้ามากขึ้นด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าเป็นการพลิกชีวิตที่มาจากพระเจ้า รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากนะครับ
ในมุมของเราเราก็คิดว่าความสุขเราไม่อยู่ตรงนี้สิ่งที่เราทำอยู่เราไม่ได้รับใช้โลกนี้เราไม่ได้อยู่เพื่อสิ่งของในโลกนี้อย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าอยู่เพื่อเราจะ ได้ รับใช้พระเจ้าที่เป็นทุกสิ่งเป็นเจ้าของชีวิตของเราจริงๆพระเจ้าก็ให้เราทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มีบริษัทที่เราทำบริษัทของเราเองก็คือเราขอพระเจ้าว่าขอให้บริษัทนี้ เป็นบริษัทที่เราได้เป็นพรต่อ พี่น้องในโบสถ์แล้วก็ต่องานของพระเจ้านะคะแล้วก็เราก็อธิษฐานขอพระเจ้า คือจุดที่เราเริ่มต้นนี้แหละพระเจ้าส่งงานที่ วันนี้เรามีงานที่เข้ามาแล้วเราคิดว่า สิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ย มัน อัศจรรย์ก็คืองาน เดินไฟฟ้างานวางระบบของอาคารพาณิชย์นะคะณเวลานี้เนี่ยคือจากที่เจ้าของงานเนี่ยเขาให้เรามา9 ห้องนะคะแต่วันนี้เขาเพิ่มให้เรามาเป็น17 ห้องซึ่งมูลค่าในการที่จะทำตรงนี้ก็คือตัวเลข7หลักขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเราได้เขียนสัญญาถวายหรือสิ่งที่เราตั้งใจ หรือมากกว่านั้นก็คือ นิมิตที่เรามีส่วนในการที่เราจะถวายเพื่อพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็จัดเตรียมจัดสรรให้กับเราจริงๆก็อยากหนุนใจพี่น้องด้วยว่า คลื่นของพระเจ้าเป็นคลื่นที่เราทุกคน จะสัมผัสได้ถ้าเราอยู่ใน เวลาของพระเจ้าการยกชูของพระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้เราทุกคนที่มีส่วนในการเคลื่อนไปกับพระเจ้าเราทุกคนจะรับการยกชูที่พระเจ้าให้กับเราเหมือนกันคริสตจักรแห่งนี้ก็จะเป็น พระพรกับทั่วทั้งชลบุรีทั่วทั้งภาคตะวันออกทั่วทั้งประเทศไทยและนี่คือนิมิตที่เราอยากเห็นว่าการเริ่มต้นของพระเจ้าในวันนี้ที่ เล็กน้อยในชีวิตของเรา จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้เรามีคนจะเห็นได้ว่าหรือเป็นสิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างที่คนจะเห็นได้ก็คือคริสตจักรนี่แหละที่สำแดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาคารคริสตจักรที่จะเกิดขึ้นแล้วเราก็ตั้งใจบริษัทของเราก็ตั้งใจว่าเราจะ มีส่วนในการที่จะ ติดตั้งสาธารณูปโภค สิ่งที่เป็นความปลอดภัยของคริสตจักรใช่ไหมคะกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยที่เราสามารถทำได้ก็คือเราจะมีส่วนในการถวายแล้วก็ให้กับคริสตจักรของพระเจ้าค่ะ
ทุกครั้งที่เราตัดสินใจให้กับพระเจ้าก่อน พระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ตามพระสัญญาอย่างแน่นอน ขอเพียงแต่เราอย่ากลัวที่จะเดินในความเชื่อ และเราจะเป็นอิสระจากเสียงเรียกร้องของโลกนี้